ผลงานนักเรียนคอร์สสอนทำเว็บไซต์ง่ายจนงง เว็บนี้เป็นของนักเรียนผมชื่อคุณเบียร์นะครับ architectfengshui ฮวงจุ้ยแบบไม่รื้อไม่ทุบนะครับ ใครมีปัญหาปรึกษาอาจารย์ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดคอร์สออนไลน์ที่มีสอนในเว็บไซต์ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวเดียวกับที่สอนในคอร์สเอ่อ แอล เอ็ม เอส นะครับที่สอนทำโรงเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็จะได้เหมือนกับเว็บผมเป๊ะๆเลยนะครับ มีคอร์สขายในเว็บเลยนะครับ ตอนนี้นะครับสมัครเรียนได้เลยนะครับมีรายละเอียดบริการให้ดูนะครับ ซึ่งแบบละเอียดมากเลย อยากจะเล่าอะไรก็สามารถเล่าได้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ คนละเรื่องกับ Facebook Page เลยนะครับ ที่หาอะไรไม่เจอเลยนะครับ เข้าไปต้องไปคุย กว่าจะหาอะไรเจอก็ต้องไปคุยในอัลบั้มรูปนะครับ อันนี้คือเจอนี่ดีมากๆนะครับ โชว์ผลงานได้เลยนะครับ มีสลงสไลด์ดูได้เลยนะครับ โอ้หรูหรามากโหยบ้านสวยจัง มีแบบฟอร์มติดต่ออาจารย์นะครับ กรอกข้อมูลส่งหาอาจารย์ได้เลยให้อาจารย์ติดต่อกลับนะครับ ง่ายมากๆเลย เว็บที่สองครับ เว็บขายกาแฟของคุณโบนะครับ เว็บเน้น elegant นะครับ ง่ายๆ สวยๆเลยนะครับ เอากาแฟมาโชว์กันนะครับ แล้วก็กดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มีแบบให้เลือกด้วยเมล็ดถั่วเมล็ดอะไร แล้วก็มีสินค้าให้เลือกนะครับ กด add เข้าตะกร้าแล้วก็ซื้อได้เลย ผมโดนไปเรียบร้อยนะครับ สั่งมาแล้วสองถุงนะครับ โอ้โห กาแฟอร่อยมากนะครับ แล้วก็รุนแรงมากด้วย <laughs> สำหรับคอคนที่ชอบเข้มๆนะครับ คอร์สอยู่ไฟนะครับ อยู่ไฟชน อยู่ไฟชลบุรีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณหมอเกรซนะครับ ก็ มี Facebook Chat อยู่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ มีรูปคลินิกให้ดูนะครับ มีรีวิวคุณแม่นะครับ เว็บน่ารักมาก เว็บสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเรียนที่ผมภูมิใจมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดมากจริงๆนะครับ มีรายละเอียดคอร์สให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็ทำใน Illust Photoshop นะครับ มีปุ่มติดต่อคุณหมอได้เลยนะครับ กดได้เลยสะดวกมากๆนะครับ เว็บครูปอยสอนร้องเพลงนะครับ เว็บนี้น่ารักมากนะครับ เป็นคุณลูกสาวมาเรียนนะครับ แล้วก็ทำเว็บให้คุณแม่นะครับ น่ารักมากจริงๆนะครับ คู่นี้ผมชอบมากเลยนะครับ เรียนร้องเพลงออนไลน์จากครูปอยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นระบบคอร์สนะครับ คอร์สออนไลน์นะครับผม ค่าคอร์สก็ไม่แพงเลยนะครับ ราคาเท่าคอร์สง่ายจนงงผมเลยนะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีรีวิวนะครับผมมีแนะนำคุณครูด้วยนะครับ ประวัติและผลงานนะครับ เอาวิดีโอจาก YouTube มาใส่ได้ด้วยนะครับ มีสไลด์โชว์ให้เห็นนะครับ เลื่อนดูได้เลยนะครับ สุดยอดจริงสุดยอดชอบมาก อีกสักเว็บหนึ่งนะครับ เว็บนี้เด็ดเลยนะครับ คุณครูโอชิน นักเรียนคนนี้นี่คือผมสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าแกตั้งใจทำมากนะครับ แล้วคอร์สออนไลน์ของเขาก็ตอนนี้ขายดีมากนะครับ เพราะว่าสอนดีจริงๆนะครับ ติวสอบเข้าโรงเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีรับเรียนวิดีโอในเว็บด้วยนะครับ ก็คือสมัครเรียนเป็นคอร์สออนไลน์เหมือนของเว็บไซต์ผมเลยนะครับ ก็คือมีนักเรียนมาสมัครผู้ปกครองจ่ายเงิน แล้วก็ส่งให้คุณลูกเข้าเรียนได้เลยแบบนี้นะครับ ก็สะดวกมากๆนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์นี้นะครับ คุณครูเขาตั้งใจทำ เอส อี โอ มากนะครับ ทำให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเจอ เว็บโรงเรียนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องยิง ad สักบาทเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ครับโฉมหน้าคุณครูโอชินสวยไหมน่าเรียนด้วยเลยนะครับ มีวิธีสั่งซื้อนะครับ เป็นกราฟิกน่ารักเชียวนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นคอร์สแบ่งตามเป็นแพ็กเกจนะครับ คอร์สแกเยอะมากนะครับ รู้สึกว่านั่งนั่งกดจนเมื่อยมือเลยนะครับ add เข้าในระบบนะครับ นี่ครับ มีกดเข้าไปดูแต่ละคอร์สได้ด้วยนะครับ เนื้อหาแต่ละอย่างนะครับ สามารถที่จะเริ่มเรียนนะครับ มีรายละเอียดเชิงลึกให้ดูนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น Facebook นี่คือทำได้ยากมากๆ ทำไม่ได้เลยดีกว่านะครับ การที่จะมีลูกค้าเข้ามาดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่านง่ายมาก ทำความเข้าใจง่ายมาก โดยที่ใช้เวลาน้อยนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มอัตราการขายได้ดีมากๆเลยนะครับ ข้อมูลแน่นมากนะครับ ตามภาษาเว็บวิชาการนะครับ แล้วก็น่าเรียนด้วยนะครับน่ารักมากนะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับเว็บไซต์เหล่านี้นะครับทำเสร็จได้ภายใน สามถึงเจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับ โดยที่แบบใช้เวลาเรียนประมาณเรียนไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจรายละเอียดคอร์สนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เพื่อตามเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับผมอาจารย์ไป BCD ครับ